พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้วันศุกร์ที่ สิบเก้า พฤษภาคม คริสตศักราช สองพันยี่สิบสาม คำพยานชีวิตโดยคุณแมรี่บีออวามิชิแกน สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่อง รากฐานอันแข็งแกร่ง อยากหนุนใจให้ท่านผู้ฟังกลับไปอ่านข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ ปรากฏในพระธรรมลูกาบทที่ หก ข้อ สี่สิบหกถึงสี่สิบเก้า และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่สาม ข้อ สิบเอ็ด เพราะว่าผู้ใดจะวางรากอื่นอีกไม่ได้แล้ว นอกจากที่วางไว้แล้วคือพระเยซูคริสต์ คุณแมรี่บีโอวาเป็นพยานว่า
เมื่อสามีของดิฉันเริ่มสร้างบ้าน ดิฉันกระตือรือร้นที่จะช่วย เขาให้ดิฉันทำการผสมปูนสำหรับก่ออิฐบล็อกในห้องใต้ดินที่เขากำลังทำอยู่ มอต้าเป็นปูนที่แข็งตัวเพื่อเติมช่องว่างระหว่างอิฐบล็อก และทำการเชื่อมอิฐทุกก้อนเข้าด้วยกัน สามีของดิฉันซึ่งทำงานปูนมาหลายครั้ง บอกให้ดิฉันผสมทรายสามพั่ว ผสมปูนหนึ่งพั่ว ซีเมนต์อีกเล็กน้อย และน้ำประมาณครึ่งถัง หลังจากได้ยินคำแนะนำในการผสม ดิฉันมีคำถามว่า แล้วพลั่วตักใหญ่แค่ไหน เล็กน้อยนี้เป็นเท่าไหร่ ดิฉันไม่เคยฝึกทำงานปูน และกังวลว่ามันจะไม่แข็งแรงพอที่จะยึดรากฐานของบ้าน ชีวิตของเราก็ต้องการรากฐานที่มั่นคงเช่นกัน และพระเยซูคือรากฐานนั้น สำหรับข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ พระเยซูทรงแนะนำผู้ติดตามของพระองค์ ไม่เพียงแค่ฟังคำตรัสของพระองค์เท่านั้น แต่ให้ปฏิบัติตามด้วย พระองค์ตรัสว่าผู้ติดตามพระองค์จะต้องเป็นคนมีปัญญาที่สร้างรากฐานอาคารของเขาไว้บนศิลา หากปราศจากการฝึกฝน ความเชื่อของเราอาจสั่นคลอนได้เมื่อเกิดปัญหา การอธิษฐาน การศึกษาพระคัมภีร์ การรับใช้พระเจ้า และการเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนคริสเตียน ล้วนเป็นการฝึกฝนตนเอง เหมือนกับการสร้าง การซ่อมแซม และการรักษารากฐานฝ่ายวิญญาณให้แข็งแกร่ง ด้วยรากฐานฝ่ายวิญญาณที่แข็งแกร่ง เราจะสามารถยืนหยัดได้อย่างมั่นคงในระหว่างการทดสอบและการทดสอบที่เข้ามาในชีวิต ข้อคิดสำหรับวันนี้ พระเยซูทรงเป็นพระศิลา และผู้วางรากฐานชีวิตของข้าพเจ้า และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน คนงานก่อสร้าง ข้าแต่พระเจ้า ขอบพระคุณองค์พระเยซูคริสต์ผู้ทรงเป็นพระศิลา และรากฐานอันแข็งแกร่งของข้าพระองค์ทั้งหลาย อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สี่ สาม แปด หนึ่ง ต่อ หนึ่ง หนึ่ง สอง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ